พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต ประชุมหัวข้อธรรมะห้าข้อ ขอยกมาพอเป็นตัวอย่างดังนี้ นิวรณ์เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต เปรียบกับเครื่องเศร้าหมองของทองห้าอย่าง คือเหล็ก โลหะ ดีบุก ตะกั่ว และเงิน หนึ่ง ความพอใจในกาม สอง ความปองร้าย สาม ความหดหู่ง่วงงุน สี่ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ห้า ความลังเลสงสัย การเดินจงกรมมีอานิสงส์ห้าอย่าง คือ เดินทางไกลได้ทน อดทนต่อความเพียร มีอาพาธน้อย อาหารย่อยง่าย สมาธิได้ขณะเดินจงกรมอยู่ได้นาน ฐานะที่ขอไม่ได้ในโลกห้าประการ ขอให้สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาว่าอย่าแก่ ขอให้สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาว่าอย่าเจ็บ ขอให้สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาว่าอย่าตาย ขอให้สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาว่าอย่าสิ้นไป ขอให้สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดาว่าอย่าชิบหาย ผู้บวชเมื่อแก่มีคุณธรรมได้ยากห้าประการ พระแก่ที่ละเอียดอ่อนหายาก พระแก่ที่สมบูรณ์ด้วยอากัปกิริยาหายาก พระแก่ผู้คงแก่เรียนหายาก พระแก่เป็นธรรมกถึกหายาก พระแก่ผู้ทรงวินัยหายาก ผู้บวชเมื่อแก่มีคุณธรรมหาได้ยากห้าประเภทอีกนัยยะหนึ่ง พระแก่ว่าง่ายหายาก พระแก่รับโอวาทด้วยดีหายาก พระแก่ที่รับโอวาทโดยเคารพหายาก พระแก่ที่เป็นธรรมกถึกหายาก พระแก่เป็นผู้ทรงวินัยหายาก ภิกษุดุจนักรบห้าประเภท หนึ่ง ภิกษุเข้าไปบิณฑบาตไม่สำรวม เห็นมาตุคาม เกิดกำหนัดไม่บอกคืนสิกขา เสพเมถุนกับมาตุคาม เหมือนนักรบตายในสนามรบ สอง ภิกษุไม่สำรวมเห็นมาตุคามเกิดความกำหนัด เดินกลับวัด คิดบอกลาสิกขา ยังไม่ถึงวัดก็ลาสิกขาเอง เหมือนนักรบถูกยิงบาดเจ็บ ถูกหามไปส่งญาติแต่เสียชีวิตระหว่างทาง สาม ภิกษุไม่สำรวมเห็นมาตุคามเกิดความกำหนัดกลับวัดไปบอกลาสิกขา เพื่อนพรหมจรรย์กล่าวตักเตือนไม่ยอมฟังลาสิกขาไป เหมือนนักรบถูกยิงบาดเจ็บเข้าหามส่งญาติรักษาแต่เสียชีวิตในที่สุด สี่ ภิกษุไม่สำรวมเห็นมาตุคามเกิดความกำหนัดกลับมาลาสิกขา ถูกเพื่อนพรหมจรรย์ตักเตือนได้สติตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป เหมือนนักรบถูกยิงบาดเจ็บเขาหามส่งญาติและญาติได้รักษาจนหาย ห้า ภิกษุเข้าไปบิณฑบาตสำรวมอินทรีย์กลับจากบิณฑบาตนั่งเข้าสมาธิได้ฌานและบรรลุความสิ้นกิเลสในที่สุด เหมือนนักรบเข้าสนามรบชนะสงคราม ประโยชน์ที่ควรถือเอาจากโภคทรัพย์ห้าอย่าง หนึ่ง เลี้ยงบิดามารดาบุตรภรรยาและคนในปกครองให้เป็นสุข สอง บำรุงมิตรสหายและผู้ร่วมงานให้เป็นสุข สาม ใช้ป้องกันอันตราย สี่ ทำพลีห้าอย่าง ได้แก่ญาติพลี อติถิพลีปุพพเปตพลี ราชพลี เทวตาพลี ห้า อุปถัมภ์บำรุงสมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติชอบ ภัยในอนาคตที่ภิกษุควรคำนึงห้าประการ หนึ่ง ควรคำนึงว่าสักวันหนึ่งตนจะต้องแก่ คนแก่จะทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ในเสนาสนะอันสงัด ทำไม่ได้ง่าย จึงควรภาคเพียรเพื่อบรรลุผลที่ต้องการก่อนที่ความแก่จะมาถึง สอง ควรคำนึงว่าสักวันหนึ่งจะต้องเจ็บ คนเจ็บจะทำตามคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของง่าย จึงควรภาคเพียรเพื่อบรรลุผลที่ต้องการก่อนที่ความเจ็บจะมาถึง สาม ควรคำนึงว่าสักวันหนึ่งคงบิณฑบาตเลี้ยงชีพลำบากสมัยข้าวยากหมากแพงคนคงไปรวมกันอยู่ณที่ใดที่หนึ่งอย่างพลุกพล่านซึ่งไม่สะดวกแก่การทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า จึงควรภาคเพียรเพื่อบรรลุผลที่ต้องการก่อนที่ทุกข์พิกภัยจะมาถึง สี่ ควรคำนึงว่าสักวันหนึ่งมนุษย์คงมีภัย มนุษย์คงจะต้องหลั่งไหลไปในที่ที่ปลอดภัย ณ ที่นั้นย่อมจะต้องมีการคลุกคลีกับหมู่คณะ ซึ่งยากที่จะทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า จึงควรภาคเพียรเพื่อบรรลุผลที่ต้องการก่อนที่ภัยจะมาถึง ห้า ควรคำนึงว่าสักวันหนึ่งสงฆ์คงแตกแยกกัน เวลาที่สงฆ์แตกแยกกันเป็นการยากที่จะทำตามคำสอนพระพุทธองค์ จึงควรจะภาคเพียรเพื่อบรรลุผลที่ต้องการก่อน ก่อนที่สงฆ์จะแตกกัน องค์แห่งพหูสูตรห้า หนึ่ง พหุสุตา ฟังมาก หรือศึกษาเล่าเรียนมาก สอง ทัตตา ทรงจำได้มาก สาม วัจสาปริจิตา ท่องจนคล่องปาก สี่ มนสานุเปขิตา เพ่งจนขึ้นใจ หรือใส่ใจนึกคิดพิจารณาจนเจนใจ ห้า ทิฏฐิยา สุปฏิวัฏฐา แทงทะลุด้วยความเห็น คือความเข้าใจลึกซึ้ง ธรรมะห้าอย่างทำให้เสขะบุคคลเสื่อม หนึ่ง ชอบทำงานก่อสร้าง หมายเหตุผู้อ่าน ในพระไตรปิฎกฉบับประชาชน ท่านให้ความหมายตรงนี้ว่าชอบทำงานแบบคฤหัสถ์ หรือทำงานในสิ่งที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับ สอง ชอบคุย สาม ชอบนอน สี่ ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ห้า ไม่พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมดุจราชสีห์จับสัตว์ พระพุทธเจ้าตรัสสอนภิกษุทั้งหลายว่า ราชสีห์เวลาออกหากิน เหลียวดูสี่ทิศบรรลือสีหนาท เมื่อจับสัตว์ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก จะจับอย่างแม่นยำไม่พลาดฉันใด ตถาคตก็เช่นเดียวกัน เวลาบรรลือสีหนาทคือแสดงธรรม ไม่ว่าแสดงแก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ปุถุชน โดยที่สุดแม้คนขอทานหรือพรานนก ก็แสดงโดยเคารพ เพราะตถาคตเป็นผู้หนักในธรรม เคารพในธรรม ธรรมะเป็นเหตุให้อายุสั้นอายุยืนห้าประการ หนึ่ง ไม่ทำความสบายแก่ตนเอง สอง ไม่รู้จักประมาณในสิ่งที่สบาย สาม บริโภคอาหารที่ย่อยยาก สี่ เป็นคนทุศีล ห้า คบมิตรชั่ว เหตุทำให้อายุยืนพึงทราบโดยในตรงกันข้าม ทุกข์ของสมณะห้าประการ ไม่สันโดษในจีวรตามมีตามได้ ไม่สันโดษด้วยบิณฑบาตตามมีตามได้ ไม่สันโดษด้วยเสนาสนะตามมีตามได้ ไม่สันโดษด้วยขี้ลานปัจจัยเภสัชคือยารักษาโรคตามมีตามได้ และไม่ประพฤติพรหมจรรย์ คนหลับน้อยตื่นมากห้าจำพวก ได้แก่สตรีผู้คิดถึงบุรุษ บุรุษผู้คิดถึงสตรี โจรผู้มุ่งลักทรัพย์ พระราชาผู้ทรงบริหารราชกิจ และภิกษุผู้มุ่งบรรลุธรรมปราศจากกิเลส อานิสงส์การฟังธรรมห้าประการ คือ ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง สิ่งที่เคยฟังแล้วเข้าใจชัดเจนขึ้น บรรเทาความสงสัยได้ ทำความเห็นให้ถูกต้อง และจิตย่อมผ่องใส โทษห้าประการของคนดุจป่าช้า หนึ่ง มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่สะอาดดุจป่าช้าที่สกปรก สอง เสียชื่อเสียงเพราะความชั่วนั้นดุจป่าช้าที่มีกลิ่นเหม็น สาม ผู้มีศีลหลีกเขาห่างไกลเพราะกลัวภัยดุจป่าช้าที่คนหลีกห่างไกล สี่ ผู้ทุศีลนั้นย่อมอยู่ร่วมกับคนทุศีลเช่นตนดุจป่าช้าเป็นที่อยู่ของสัตว์ร้าย ห้า ผู้ทุศีลนั้นเป็นที่รำพึงรำพันด้วยความสงสารของผู้ทรงศีล ดุจป่าช้าเป็นที่รำพันทุกข์ของคนทั้งหลาย